อันนี้ กล่องอะไรมา อะไรลูกอะไรอะไร ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูสลามอยู่ใน
กล่องปริศนา
ถังขยะ
ไปดูทำไม มันเสียแล้วลูกไม่ต้องเล่นแล้วมันเหนียวไม่เลยไม่เลย
แกะ แกะเลยนะคะ
ว้าวกล่องอะไรเนี่ย กล่องมาแต่เช้าเลย โอ้วาละกะ ถุงน้อยนั่นไม่ได้เมื่อลุงหมิวสิเนาะ ว้าวอะไรบอย มิน มิน มิน
อิงมาดู
โอ้ย
เยอะเลย
เราจะอันนั้นเขาไหมเนี่ย เราจะ
พลิกลงที่
<laughs> ติดลิขสิทธิ์เขาอยู่ปะ
พี่เราไหนเราดู
อ้าว
อันนี้หนูจำได้เหมือนพี่ตะวันจะบอกหนูคร่าวๆเกริ่นๆว่าพี่ตะวันสั่งขนมมาให้
โอ้เอ้าก็ดูที่ชื่อสิ มีชื่อคนส่งไหม
ไม่มีแต่พี่ตะวันนะเป็นชื่อหนูไง
อ๋อ
ขอบคุณพี่ทันตะวันมากๆเลยนะคะที่ทันตะวันบอกว่าให้แบ่งเพื่อนด้วย
โอ้ให้แบ่งเพื่อนด้วย
เดี๋ยว แบ่งเพื่อนด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็น น้องหยองมาแล้วก็น้องอะไรนะ
เอา
น้องอิงนะ ถ้าน้องตองมาเล่นด้วยก็แบ่งน้องตองด้วยโอ้ยหัดเชยหัดเชยหัดเชยโอ้ย
ช็อกโกแลตเยอะเลย
ว้า วเยอะเลยเต็มลังเลยนะ โอ้โห
ลังถือว่าใหญ่นะคะเนี่ย
บาติ
มีอันนี้ด้วย
ฮะอันไหนด้วยหนูชอบอันไหนนะหนูชอบอันไหน
มันต้องเอาไปแช่เย็นนะ
ใช
ถ้า
่
คือช็อกโกแลต
มันไม่เอาไปแช่เย็นมันเดี๋ยวมันจะละลาย
เหรอคะ
ใช่
เหรอคะ
ใช่
อ่ะขอบคุณพี่ตันตะวันหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ขอบคุณพี่ชันตะวันมากๆเลยนะคะขอให้ได้คืนเท่าหมื่นเท่าขอให้ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งที่ตามทางไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะเงินไหลนองทองไหลมานี่ใดมีเศรษฐีร้อยล้านขอให้เป็นคนดีของพวกเราตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
นี่
อ่ะขอบคุณหน่อยมินน้อยขอบคุณหน่อย
ขอบคุณค่ะสวยๆเร็ว
นี่ต้องเอาไปแช่เย็น
อ่ะขอบคุณก่อน
เร็วขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
พี่ทันตะวัน
ขอบคุณค่ะพี่ลาลาวาน
นี่นะมินน้อยก็ได้กินด้วยกันนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่สี่ก็
กินกับพี่อิงเราก็กินกับพี่หยอง
ใช่เดี๋ยวตอนเย็นแบ่งเพื่อนๆกัน
เดี๋ยวรอพี่เขามาก่อน
โอเค
อันนี้ของน้องแช่ตู้เย็นหมดเลยเพราะว่าเป็นช็อกโกแลตจะมันจะละลาย
เดี๋ยวตอนไอ้นั่นค่อยแบ่งน้องตองด้วย
ชมพูก็เหมือนกัน
เดี๋ยวไอ้นั่นก็เดี๋ยวให้
น้ องปาล์มน้องปลาย
ปาล์มแล้วก็ปายด้วย
อุ้ยนี่น่ากินจังเลย มีอะไรอีกอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ so cute มาก
<laughs>
คุณช็อกโกแลตจิ๋ว
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
เป็นแต่แซ่บเนื้ออะไรลูก
เบ๊ะ ตอนหนูจะขึ้นหนูก็ขึ้นแบบนี้
อันนี้ก็คือจะเปิดร้านขายได้เลย
<laughs> โอ้ย อะไรเนี่ยมินน้อยเนี่ย
พากันกินได้ฟันผุเลยเพื่อนๆก็ได้
โอ้ยไม่ผูหรอกแป๊บเดียวอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงกันไว้กับสีชมพู
ฮะอะไรนะคะ
เดี๋ยวหนูจะให้สีชมพู
อุ้ยอันนี้
มา
ดูสิ
หนูจะให้สีชมพูกับใคร
ชมพูมาเอามาสีชมพูด้วย
อยากกิน
เอาคัดเป็นสีชมพูเหรอลูก คัดเป็นสีเหรอโอ้
นี่มีอันนี้แถมมา
ว้าว ขนมเยอะเลยขอบคุณนะคะคุณทานตะวันที่เมตตาน้องพลอยนะคะไม่น้อยด้วยนะคะทุกคนเนี่ยขนมเต็มลังด้วยแล้วก็จะแบ่งเพื่อนๆนะน้องๆเขามาเล่นกันนะทุกคน เป็นขนมจาก คุณทานตะวันเนาะก็น้องพลอยก็แบ่งเพื่อนๆนะทาน นี่ทุกคน
ค่ะขอบคุณพี่ทันตะวันนะคะขอบคุณน้องพลอยที่แบ่งให้ด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็แบ่งกันทานก็เพื่อนก็ส่งมาก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวจะให้น้องอะไรน้องปาล์มน้องปายน้อง ตองด้วยแล้วก็ อิงด้วยนะโอเคค่ะ เอ้า เมื่อกี้ยังไม่สบายอยู่เลย <laughs> ไหนใครบางคนเมื่อกี้ไม่สบายอ่ะ
เย็นเจี๊ยบ
ทำยังไงทำยังไง ทำยังไงเนาะเอาดูสิดูสิ เมื่อกี้ตกใจหมดเลยหันมาไหน โอ้ยมินน้อยไม่สบายอ่ะ <laughs> นี่
เลือกอะไรจ้ะ
เลือกเอาคนละถุงเลยค่ะ
ช็อกโกแลตตัวนี้ตั้งนาน
ใช่มันช็อกโกแลต
มีหลายอันนะ
ทั้งหมดแหละเลือกเอา
ดีด้วย
มีด้วยหลัง
<laughs>
ขอดูก่อนแล้วกัน
ดูได้ดูได
ตามเลือก้เอาสิ
ป้ามาเลือกไปป้า เอามันไหนก็แล้วแต่ชอบ
ไม่เอาอันนี้
โอเคค่ะอันนี้ขนมจาก พี่ทานตะวันคนสวย
อ๋อ
ขอบคุณพี่ทานตะวันหน่อยค่ะ
ขอบคุณพี่ตอนทานตะวันมากๆเลยนะคะที่ให้เป็นขนมช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ขนมต่างๆนะคะ
อร่อยมาก
ค่ะโอเคเอาป้ามาเลยลูกพอดีอีกห่อก็ให้น้องอิง
อะไรยังไม่ได้
โอเคค่ะนี่นะคะก็ได้แล้วก็แบ่งนะคะเพื่อนๆกินแล้วนะคะพอดีคุณทานตะวันเนาะเพื่อนส่ง ขนมมาให้น้องพลอยนะคะแล้วก็แบ่งเพื่อนๆกินกัน
อยากไปเล่นด้วย
ไปเล่นไหนอะ จะชวนกันไปไหน
ไปเล่นกับพี่ตอง
ไปเล่นกับพี่ตองเหรอ โอ้
เลือกกันที่ต้นน้ำเลยนะไอ้เมย์
<laughs> โอ้พี่ต้นน้ำไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ได้ไปใช่ไหม อังคารทั้งวันเลย นี่
ดีนะบ้านเราไม่แรงขนาดนั้น
ใช่มันฝนตก
นั่นแหละ ป้าว่าจะเข้าไปดูอยู่
วันหนึ่งที่บ้านน้องไผ่ฝนตกจนหลังคาห้องน้ำหนูปลิว
อันนี้ราคาบ้านเขา
พังเลย
พังไปเลยนะ
มันปืดขึ้นแล้วก็ต้นไม้ก็แบบมันจะหักครึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
เราจะเข้าไปดูอยู่
พายุงวงช้าง
พายุไงเมื่อกี้พายุงวงช้างเหรอ
นี่ไง บ้านกุหลาบ
อ่ะไปแล้ว
แต่มันไม่ได้ปลิวไปทางบ้านนะแต่หลังคาบ้านมันเปิดมันปลิว
หลังคาบ้าน หน้ามันจะน่าจะไปเป็นแผ่นเลยมั้ง
ใช่แม่ที่เป็นแผ่นแบบนั้นอ่ะ
มันจะยก
เป็นสังกะสีอ่ะ
ไปทั้งโครงเลยน่ะ
ที่ไหนนะมันไม่เจอตกใส่
แล้วบางตุ่มมันเด้
คน
แล้วเขาก็เอาไอ้เสื้อผ้าน่ะมาตากเพราะมันเปียกหมดไง ทั้งเสื้อผ้าทั้งที่นงที่นอนอะไรละเปียกหมดเลย
ดีนะของเราแค่ฝนตก
เปียกทั้งบ้านแล้วเพราะว่า มันไปทั้งหลังคาไงเดี๋ยวแม่ว่าจะเข้าไปดูอยู่
โอเคเอาน้องไปด้วยนะ
ก็ภัยธรรมชาติ <laughs> เอาน้องไปด้วยนะมินจะไปเล่นกับน้องพระพิงไหมคะ
ลมพัดเข้ามาไม่ น้ำไม่หายไปหมดเลยเหลือ
อยู่บ้านสาว
อ้าว
แต่
จะไปเล่นกับพี่พลอยเปลี่ยนแผนแล้วนะพี่พลอย
ไปกับเบไหม
ขอโทษนะคะ
ไปดูน้อง แล้วก็ไปดูด้วยเขาทำอะไร
ไปดู
เฮ้ยไปดูดิไปดูบ้านเขาหลังคาพังอ่ะ
เขาเรียก
มันยกไปทั้งหลังคาเลยนะ โอเคไหมเราอ่ะ
โอเคไปดูกับเบ๊เลยไปดูกับเบ๊ไปกลัวเลย
ไปดูไหม <laughs>
พี่พลอย
อ๋องานเข้าแล้วพี่บอย
พลอยไปไล่ พลอยไปไล่
พี่พลอยจะไปหาของกิน
ป่า
ป่ายุงกัดนะ ยุงกัดเป็นตุ่มเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
พูดไม่ได้นะ
ว่าจะไปเก็บดอกกระเจียวให้ฝนไม่ตกก็เนาะค่อยไปเนาะ
วันไหนอะ
วันไหนก็ได้นะถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้ค่อยไป เพราะว่า
ไม่ได้มันไม่มีอะไรกิน
ถ้าเราฮะอีเมท้าไม่ได้มากิน
นี่หมายถึงพูดกับน้อง
ไม่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกวันนี้พรุ่งนี้ค่อยไปเพราะว่ามันดอกมันจะได้สวย
ปวีบอกว่าอีก4 วันน่ะพี่ค่อยจะปวีจะพาไปขุดแมงอะไรนะ
หืม
แมงโก้
แมงกุย
พูดเล่น
แมงอะไร
แมงกับ
แมงจีนูนน่ะเหรอ
แมงกับ
อ๋อแมงกุจี
มันจะเป็นยังไงลืมละ
เป็นตัวเหมือนแมงคาม
แมงกุจีมันก็เป็นตัวดำๆเล็ก
เหมือนแมงคาม
เหมือนแมงคาม
ๆแมงคามแต่มันตัวใหญ่แมงคามตัวใหญ่แต่แมงกุจีมันจะตัวน้อย
ใช่ ประมาณนี้มั้ง
โอเคค่ะนี่ก็เรียบร้อยนะคะ